สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นข่าวดัง เห็นจ่าจ่างูเขียวรัดตุ๊กแก เชื่อหวังกินตับ คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ดซื้อหวย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่บ้านเลขที่ สองหกแปด ตำบลศรีสุทโธ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เจ้าของบ้านถ่ายคลิปขณะงูเขียวพระอินทร์ตัวใหญ่ยาว กำลังรัดตุ๊กแกแน่นหวังกินตับ และฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่ง แม้เจ้าของบ้านจะเดินเข้ามาใกล้งูเขียว ก็หาได้กลัวไม่ ยังคงใช้ลำตัวที่ยาวรัดตุ๊กแกแน่น และไม่มีท่าทีจะยอมปล่อย ส่วนตุ๊กแกทำได้แต่เพียงกระดิกหางไปมา คาดว่าตุ๊กแกคงจะไม่รอด แต่สุดท้ายเจ้าของบ้านก็ใช้ไม้เขี่ยให้งูเขียว และตุ๊กแกแยกออกจากกัน โดยงูเขียวเลื้อยหนีออกจากบ้าน ส่วนตุ๊กแกที่กำลังหายใจรวยริน พอฟื้นมารอดตายก็รีบไต่ขึ้นเพดานบ้านไป เจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยากฆ่างู เพราะงูเขียวมันรัดตุ๊กแกเพื่อจะกินเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตในโลก หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ชาวบ้านและคอหวยที่รู้ข่าวต่างมาพูดคุยถามไถ่ไม่พลาดส่องเลขเด็ดบ้านเลขที่ สองหกแปด เพื่อไปซื้อหวยเสี่ยงดวงในงวดนี้ต่อไป สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่มาค่ะจาก Daily News ด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมหวยเด่นข่าวดังด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ